กงยูในเรื่อง Squid Game หรือว่าตักจีแมนเนี่ยแม่งเป็นตัวละครที่โคตรจะบ้าคลั่งคือเริ่มเรื่องมานะครับใน Squid Game ซีซั่น2พระเอกเขาออกตามหากงยูครับหรือว่าตักจีแมนเพื่อจะสืบหาถึงเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็ผู้วงการไอเกมบ้าๆที่พระเอกมันเคยเล่นในซีซั่น1เว้ยซึ่งแน่นอนว่าซีซั่น1เนี่ยพระเอกเขาชนะเกมมาใช่ปะเลยทำให้พระเอกเขามีเงินมาจ้างคนช่วยออกตามหาครับซึ่งคนที่พระเอกจ้างเนี่ยสุดท้ายเจอกงยูจริงๆด้วยนะแต่ว่าทำไปทำมาครับด้วยเหตุการณ์บางอย่างกลายเป็นว่ากงยูเนี่ยมาหาพระเอกเองถึงที่เลยแล้วก็มาชวนพระเอกเล่นเกมครับ Russian Roulette ซึ่งไอเกม Russian Roulette นี้ครับเป็นเกมที่ต้องใช้ปืนลูกโม่กระบอกหนึ่งพร้อมกระสุนนัดหนึ่งครับและเขาทั้งสองคนเนี่ยต้องสลับกันเหนี่ยวไกใส่ตัวเองไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าการเหนี่ยวไกเนี่ยมันทำได้สูงสุดแค่6ครั้งเท่านั้นเพราะถ้าครบ6ครั้งเมื่อไหร่เนี่ยไอคนสุดท้ายต้องตุยอย่างแน่นอนพอเกมเริ่มเนี่ยพวกเขาก็สลับกันเหนี่ยวไกไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเหลือ2นัดสุดท้ายแล้วถึงตาพระเอกไอ้กงยูมันก็พูดกวนประสาทพระเอกครับประมาณว่าเป็นไงอะเริ่มสั่นแล้วใช่ปะโอกาสตุย 50-50 แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะมึงก็ช่างหัวไอ้เกมบ้านี่ซะแล้วก็กดใส่กูสักนัด2นัดแค่เนี้ยกูก็ตุยแล้วแต่มึงต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่ามึงเนี่ยก็เป็นแค่เศษขยะเหมือนกันแค่ดันโชคดีเป็นเศษขยะที่สามารถกระเด็นออกมาจากถังขยะได้แค่นั้นพอมันพูดจบเนี่ยพระเอกก็เหนี่ยวไกทันทีเลยครับแต่ด้วยความที่ว่าเป็นพระเอกใช่ปะแม่งไม่ตุยอยู่แล้วทีนี้ความบรรลัยก็เลยมาตกอยู่ที่กงยูเลยครับเพราะว่านัดเนี้ยมีกระสุนอย่างแน่นอนแล้วพระเอกมันก็พูดกลับไปครับประมาณว่าเป็นไงอ่ะมึงก็เริ่มสั่นเหมือนกันแล้วใช่ปะนัดเนี้ยมึงตุยอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรนะช่างไอเกมห่านี่ซะแล้วมึงก็กดแสกหน้ากูเข้ามาแค่เนี้ยกูก็ตุยแล้วแต่มึงต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าที่มึงทั้งวิ่งทั้งเห่ากระดิกหางน้ำลายยืดเนี่ยเพราะมึงเป็นแค่หมารับใช้แค่นั้นพอพระเอกพูดจบนะครับกงยูแม่งกดแสกหน้าตัวเองตุยไปเลยทั้งที่มันจะโกงก็ได้เรียกได้ว่าฉากนี้คือทำให้เห็นเลยครับว่า